แต่มันจะโดนกระจายกันเยอะขึ้นเว้ยมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะรวมกันยากขึ้น มันจะรวมกันยากยากขึ้น
ใครวะเนี่ย
เหมือนน่ารักอ่ะ
เขาคือใคร
ไม่น่ารักตรงไหน
เออเหมือนน่ารักอ่ะ
อ๋อคุณ
ไม่อ่ะ สวัสดีครับพี่บอย
แฟนมโหอ่ะ
ไม่ใช่
โห
เพื่อนกันเลิก
โอ้โห พูดเบาๆก็เจ็บว่ะ
ไอ้นี่สักทีได้ไหม
ใช่แฟนไอ้มโหอ่ะ
ผิดไหมอยากรู้ถ้าเพื่อนกันนะ
เออ
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
พูดเบาๆก็เจ็บคำเนี่ย
จะมีเธอในฝัน
มามาพงมาเพื่อนเออ
เอ้า ไม่เหมือนเพื่อนตรงไหน
ไม่มีตรงไหนที่ไม่เออที่เหมือนเพื่อนอ่ะไม่มีเลย
จริง
เพียง
แล้วเราจะน้อยใจทำไมผักชี
อะไร
จะมี
อะไร
คือผักชีก็เป็นเพื่อนรู้อ่ะแต่รู้ไม่ทำแบบที่ทำกับโมโหใช่ไหมเลยต้องมากล่าวหากันอ่ะ
ไม่นะ ก็ดีแล้วดีแล้วไง
ก็ดีแล้วอะไร
ก็ดีแล้ว
เราพูดทำไมก็เราไม่ได้เป็นอะไรกับโมโหนอกจากเพื่อน
เอ้าเป็นอะไรจะไม่ได้เป็น
ใช่ป่ะ
เออ
ไอ้ทากะ
คือมันเห็นกันอยู่อ่ะ
โมโหร้องไห้แล้วพูด
เออแต่โมโหร้องไห้แล้วแบบเนี้ยจริง แบบเศร้าเลยอ่ะแบบเศร้าละ
น้ำตาไหลแล้ว
จริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอดทีหลัง
โอ้โห
โอ้มีโอที่หลังด้วยอะดูดิ
ทำไมหนอ
เพื่อนที่ไหนดมหัวแล้วบอกหอม
เออ
มันหอมจริงนี่นะเขาสระผมมา
เพื่อนไหน
เนี่ยนะชัด
ดีก่อนนอน
บอกเลยว่าชัดสระผมให้กันด้วยทรงเนี้ย
ใช่เหรอไอ้เหี้ย
ทรง อืม
สรุป
ตอนนี้เปลืองยาสระผมหน่อยผมมันยาวขึ้นแล้ว
เออ
สรุปคือเพื่อน
โอ้โหเป่าผมได้มั้ง
เพื่อนเขาห้ามฝันดีกันก่อนนอนเหรอวะ
อืม
ทำไมอ่ะก็พูดได้
มันบอกฝันดีไม่ได้เหรอ
อ่ะเออ
ไม่ก็แบบฝันดีนะครับ จุ๊บว่าแบบนั้น
อืม จะบอกทุกวันด้วยอ่ะ
ก็แค่แบบว่าคุยกับผักชีก็แค่แบบว่าเออกินอะไรยังแต่คุยกับโมโหกินอะไรยังคะ
เนี่ยนะเนี่ย
ไม่
เห็นปะล่ะ
เนี่ย
อันเนี้ยชัดละแค่นั้นแหละ
อะไรอ่ะชัดอะไรอ่ะ
ก็คือชัดละ
เข้าใจไปอย่างนั้นแหละดีละ
จริงคือชัดจริง
ชอบให้เข้าใจอย่างนั้นแหละดีละทำไมหนอ
มโหคือคนพิเศษ ใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
ก็คือเพื่อนรัก
อืม
เขาคือเพื่อน
เพื่อนรักและรักเพื่อนหรือเปล่าล่ะอย่างนั้นอ่ะเออ
ไม่เพื่อนรักก็ต้องรักเพื่อนก็ต้องรักเพื่อนแบบว่า
เอาดี เอาดีๆเอาดีๆ
อยากให้เพื่อนได้ดี
เอาดี
เอาดีเอาดีอยู่แล้ว
ๆเอาดีๆเอาดีๆให้คิดอีกที
ตั้งใจอยู่แล้วอ่ะ
ให้คิดอีกทีให้คิดอีกที
จริงจริงจริงคือแบบว่าเพื่อนรักก็คือเพื่อนรักเพื่อนธรรมดาคือเพื่อนธรรมดา คนที่แบบว่ามีใจก็คือคนที่มีใจคนที่คนสำคัญก็อีกคนนึง
ใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ
เราอ่ะ
ก็คือมโหทั้งหมดเลยที่พูดมา
จริงที่พูดมาถูกที่พูดถูกเลย
อืม
ที่พูดมามีมาโหในนั้นทั้งหมดเลย พูดไปก็นึกหน้าโมโหไปอะ
ทำไมหรอแล้วผักชีอ่ะผักชีก็เพื่อนรู้นะ
อ้าวแล้วทำไมเออแต่โมโหไม่ใช่เพื่อนไงโมโหคือแฟนไงใช่ไหมล่ะ
เพื่อนไม่ใช่แฟนพูดมาได้ยังไงวะถามจริง
โมโหคือแฟนไง เอ้าก็เห็นเห็นอยู่โอ้
เพื่อนรักอะ
รัก
เออ ก็บอกแล้วเพื่อนเพื่อนรักกับรักเพื่อนอ่ะใช่ปะล่ะ
ก็ เพื่อนไงเพื่อนไงยังรับสมัครอีกประมาณ8อัตรานะเพื่อนรักอะ
โอ้โหโห
อืม
เพื่อนรักแล้วอย่าลืมรักเพื่อนนะครับโมโหจะได้
คล้ายๆแบบเคป๊อปอะค่ะคล้ายๆแบบเคป๊อปแบบ
K-pop ด้วยว่ะ
มีเหนือเมนอะไรเงี้ยคือแบบว่าจักหรือเปล่าไอรู้ใจกว้างแบบว่าแบบเคป๊อปเลยเวลามีเพื่อนเยอะๆอะ
เหรอครับ
ไอ้ตั้งวงเลยอะเพื่อนคนนี้ร้องเพลงเพราะเพื่อนอีกคนขับรถเก่ง เพื่อนอีกคนก็อะไรเก่งเดียวต่อสู้เก่งโอ้โหตำแหน่งเยอะจัง
โมโหหมดเลยอะใช่ป่ะพี่ในโมโหคนเดียวมีทุกอย่างเลยเนี่ย
อันนี้มันไม่มีอะดิวันนี้มันมีไม่ครบประเด็น
อ๋อมันมีไม่ครบหรอ
อืม
อืม
แล้ว
บางอย่างขาดบางอย่าง
ไม่เขาไม่สนใจแบบว่ารับเพื่อนที่ดูแลเขาได้เหรอครับ
มีค่ะมีคนที่ดูแลได้อยู่
เหรอ
ใช่ค่ะใช่
ใช่เหรอ
อันนั้นเขาเรียกว่าคนสำคัญค่ะไม่ใช่เพื่อน
ก็คือโมโห
มีเพื่อนนี่ยังครับ
ใช่ไม่ใช่
เพื่อนกินน่ะมียังครับ
เพื่อนกินเหรอคะ
เพื่อนเกาะ
มีปะปลายค่ะมีปะปลายมีบ้างเป็นประปรายปกติก็ถ้าเป็นเพื่อนกันไปไหนด้วยกันก็ไม่เคยปล่อยให้อดอยู่แล้วอะ
อะไรว่ามีเพื่อนเป็นปลาปลาอะไรของเขาเพื่อนว่า
อะไรมูมูปลาปลาก็ไม่รู้อะ
พี่เห็นคอกนู้นปะผมแอบดูมาสักพักละคอกนู้นอะคอกขวา
ทำไมอะคอกไหน
นั่นแหละคอกขวามืออะวิ่งวิ่ง
เออเนี่ยจะถึงเวลาอยู่แล้วเนี่ย
กระสาเสื้อขาวน่ะคอกขวาเห็นปะพี่
คอกไหนวะ ทำไมอะ
อ่า
กูกระทืบก่อนเลยได้ปะล่ะไอ้เหี้ยกูไม่รอ
เขาจีบกันแล้วนะ
ไอ้สัตว์ทำไมอะ
คิมิโนโตะอ่ะนั่นน่ะเสื้อขาว
ตำรวจ ตำรวจหมอพออุ้มด้วยสัตว์ก็มาดิไอ้เหี้ย
อืม
แล้วเขารู้กันหรือยังเขาว่าไม่ให้ใช้วอ
มาดีขี่ว่ามีอ่ะ
ไม่ทราบได้ครับ
รู้กันหรือยังคะ
ไม่ทราบได้เหมือนกันครับ
ก็จะประกาศให้รู้กันทั่วเนาะ
เขาน่าจะรู้แล้วนะเพราะว่าบอกให้เขาบอกให้หมดแล้วอะ
จะรู้แล้วเหรอ
ใช่บอกก็คือบอกให้หมดแล้วอะ
เมื่อไม่มีสิทธิ์
ก็ย้ำแล้วย้ำอีกไปแล้วอะก็ถ้าเขาไม่รู้อะถ้าเขายังกระจายกันไม่ครบก็ไม่รู้แล้วอะ
ก็มันก็จับมือใครดมไม่ได้เราก็ไม่รู้เนาะ
ถ้าล้วงใครเจอวอก็ให้เขาไปเก็บ
ใช่ก็ตามนั้นอะ
ก็ตามนั้น
ก็ตามนั้นนะครับ
ก็ตามนั้นนะแฟน
กับโมโหนี่ยังไงครับสรุป
ใช่
เพื่อนกันค่ะ
เพื่อนกันบอกรักกันนะนะ
แล้วคุณไม่รักเพื่อนเหรอคุณปล่อยให้เพื่อนแบบว่า ปกตินะรู้ก็รัก
รักครับแต่รักคนละแบบใช่ไหม
รักทุกคนเท่ากัน
คนละแบบอะดิ
รักเพื่อน
ประเด็นอะ
รักคนละแบบ
ไม่ได้เหมือนอาฮิรุกับมโหอะ คนละแบบอะ
คนละความหมาย
คนละความหมายกันด้วย
พูดไปก็ไม่เชื่อค่ะอยากเชื่อตัวเองก็จะถามรู้ทำไม
พูดไปก็ไม่เชื่อแต่มันคือไม่ต้องพูดอะมันก็เห็นไงเข้าใจปะ
รู้มีเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนซีแล้วก็ เพื่อนรักแบบว่าเพื่อนด้วยนะ
เฮ้ย
แล้วก็คือมโหหมดเลยอะ
ไม่ใช่
ก็คือทุกตำแหน่งคือมโหหมดอะ
ไม่ใช่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไม่ใช่ เลิกเข้าใจผิดจากทีผักชี
ก็คือแบบ
ด้วย
มโหทุกตำแหน่ง มโหฬารเท่านั้นคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ คนเดียวพอ
อ๋อตอนนี้ได้นะอย่ารอตอนที่แบบว่า คนเยอะ
ๆเอ้า คนไม่เยอะหรอกตรงเนี้ย
จริงรู้ไหมกี่คนนี้
รู้ไม่กี่คนหรอกอาฮิรุกับมโหอ่ะ
เดี๋ยวคนที่
อันนี้เปิดตะโกนด้วยเนี่ย
นี่ผักชีเดี๋ยวคนที่รู้ชอบจริงๆเข้าใจผิด
อันนี้เปิดตะโกนด้วยเนี่ย
เฮ้ยคนที่ชอบจริง
ๆชอบเขาแล้วเขาชอบเราหรือเปล่าประเด็นน่ะ
ถ้าเราชอบเขาเราต้องหวังผลกำไรให้เขามาชอบกลับด้วยเหรอ
ใช่
เขารักเราอะครับ
มันก็ต้องมีหวังๆบ้างแหละ
ใช่
รักคนที่เขา
ก็โมโหไง
โมโห
ใช่ไหมล่ะ แต่โมโหมันไอ้นี่ไงมันก็ไอ้นี่ไงมันก็แบบโอเคแล้วไง
ไม่ใช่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 
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
โมโหมันก็ชอบนี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ได้ชอบโมโห
อ้าว เป็นอะไรจะไม่ใช่อ่ะ
ชอบไง
ก็โมโหไง
ถ้าเราชอบใครเราก็ต้องเขินปะวะเราไม่ได้เขินกับโมโหซะหน่อย
ใช่หรอไม่เขินจริงหรอ
เออ
อ่ะดี
ถ้าเขินก็จะไปล้อมันจะไปล้อจะไปแกล้งมันทำไมล่ะ
ๆหือ
ดูไม่ออกเหรอเวลาชอบใครอ่ะ
หู
ผู้ชายนี่มันบื้อจริงเนาะ
หู
แล้วดู
อันนี้ว่าโมโห
เวลาผู้ชายชอบใครอ่ะ
น้องชาย
พี่บอยเห็นพี่บดีป่ะเห็นพี่บดีป่ะ
ว่าโมโหอ่ะ
โน่นนะเห็นข้อขวา
ขึ้นหลังพี่มา
ขวา
โอ้โหมันเป็น
ขึ้นหลังพี่มา
ไม่เดี๋ยวผมไปแซวพี่บดีก่อนพี่บดีมาหาสาวไหนวะ
มาหาสาวไหนอ่ะ
ขึ้นหลังกูมากูไปด้วย
ฝั่งขวาไงพี่ผัก
ไปดิไปดิไปดิ
ใช่หรอ
ไปหาไปหาไปหา
เนี่ยที่ผมบอกกับฝั่งขวามือ
อ่ะเราไม่เห็น
ทีบทีนึงทีบทีนึง ทีบอีกทีนึงทีบอีกทีนึง
ไหนวะ
ไปเท่า
อ๋อ
นั่นแน่นั่นแน่เมื่อกี้ไม่ให้กูมาด้วยบอกจะมาด้วยไม่ให้กูมาด้วย
สาวคนนี้เขาคือใครอ่ะสาวคนนี้เขาคือใครถาม
เขาคุยอยู่เขาคุยอยู่เขาคุยอยู่
เป็ด
ไป
มึงแทงคอพี่ดิ มึงควักมีดออกมาแล้วมึงแทงดิ
เรื่องนี้ ทำไมอ่ะ
มึงแทงเลย ขอให้มึงแทงกูเถอะ
เชี่ย พี่สร้างแบบนั้นเหรอวะ
กู เห็นภาพบาดตาบาดใจว่ะ
เชี่ย
ต้องปิดบังความชอบจำ เป็ดเอาเลย
ตายตายตาย
เอาเลยเป็ดเอาเลยเว้ย
เอาเดี๋ยวพี่ เชี่ยผมต้องทำจริงใช่ไหม
อืม
<laughs> เออ มันก็ลุกขึ้นมาอยู่ดีอ่ะ
เอ้าลุกมาได้ไงอ่ะ
ข้าว ไอ้เป็ดพี่มีพลังพี่ให้ลองอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็ลุกขึ้นมาอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ย เฮีย
ต้องปิดบัง
พี่ไปแทงกันที่อื่นดิ
ความชอกช้ำ
นั่นคือพลังอ่ะ
ใส่แว่นดำปิด
ไปแทงกันที่อื่น
รักกา เธอรู้บ้างหรือเปล่า
ไปแทงกันที่อื่นเนี่
เดี๋ยว
ว่า
ยมันเหลือ 20 นาที
มาทำ
เธอ
มาทำมาทำ
แล้ว
ทำลายใจของฉัน
มาทำมาทำเสียงดังโชว์สาวแล้วอะดูดิดูดิ
บอกให้ไปแทงกันที่อื่นนี่เวลาจะหมดแล้ว
ดูดิ <laughs>
ก็รัก จีบดิ มองความจีบอีกทีนึง มองโอ๊ย
ใบเหลืองใช่บั๊ก
มองความรักสวยงามไม่
ไม่ใช่บั๊ก เกมละหนึ่ง เกมอะไรใครเกมไม่มีใครเกมหรอก
กี้ผมเลยผ่าน
พี่ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวอ่ะ
memory ผมจะเต็มอยู่แล้วบอกเลย
กอดเจ้าของในชี